เมื่อค่ายยาน Drake ผู้โด่งดังจากสไตล์การออกแบบยานอันเป็นเอกลักษณ์ที่เอาเศษขยะมาประกอบกันจนกลายมาเป็นยานลำหนึ่ง เขามองไปที่ยาน Miss Prospector แล้วก็บอกว่า เฮ้ย ไอยานแบบนี้กูก็ทำได้ เสร็จแล้วเขาก็ไปคุ้ยขยะในสุสานยานมาประกอบกันจนกลายมาเป็นยานขุดแร่สุดทรงพลัง ท้าชนยานรุ่นพี่ได้อย่างสูสี สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผม Nanoart จะมาพาทุกคนไปทำความรู้จักกับยาน Starter น้องใหม่ ยาน Starter สำหรับผู้เล่นสายอุตสาหกรรมลำแรก ตอบคำถามที่ทุกคนอยากรู้ว่าไอยานน้อยลำนี้มันสามารถเอาไปใช้งานจริงได้หรือไม่ เชิญพบกับยาน Drake Golem ครับ คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นในช่วง Patch Alpha สี่จุดหนึ่ง รายละเอียดข้อมูลภายในคลิปจะเป็นการอ้างอิงจากสถานะตัวเกมที่ patch ดังกล่าวเท่านั้นครับ Drake Golem เป็นยานขนาดไซส์สอง ประเภทยานขุดแร่ เป็นยานค่าย Drake ที่คงคอนเซปต์ของค่ายได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดลำหนึ่ง รูปร่างหยาบกระด้างไม่มีการเก็บงานเพื่อความสวยงาม เหมือนกับว่าเอาชิ้นส่วนมาประกอบเข้าด้วยกัน พอสตาร์ทติดก็ออกโรงงานมาขายเลย ตัวยานเป็นยานที่นั่งเดี่ยว ไม่มีพื้นที่ใช้สอยภายในยานเลย ยานมันกระทัดรัดเน้นใช้งานไม่เน้นใช้สบายแบบสุดๆครับ คือเป็นห้องคนขับที่หน้ายาน แล้วที่เหลือทั้งลำก็เป็นแค่ที่ติดถังแร่ หัวขุด แล้วก็เครื่องยนต์กับ component ต่างๆเลย ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ใช้งานระยะยาวเลยแม้แต่น้อย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวยานมันก็ยังมีช่องเก็บของ external มาให้ สามารถเข้าถึงได้จากที่ด้านข้างยาน มีความจุอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า เอส ซี ยู เพียงพอสำหรับการใส่ mining module และ mining gadget สำรองที่เราเอามาใช้ในการขุด ความจุแร่ของยานจะอยู่ที่ สามสิบสอง เอส ซี ยู โดยถังแร่จะเป็นถังเฉพาะสำหรับยานลำนี้ มีมาให้ สอง ถัง ถังละ สิบหก เอส ซี ยู และเราไม่สามารถเอาถังแร่ของยานค่ายอื่นมาใช้ด้วยได้ และเราก็ไม่สามารถเอากล่อง เอส ซี ยู ปกติมาติดแทนที่ถังแร่ได้ครับ สเปคของยานจะมาพร้อมกับ component และอาวุธไซส์หนึ่งยกลำ มี missile มาให้ด้วย สอง ลูก ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะให้มาทำไม สำหรับยานลำนี้ผมจะไม่พูดถึงเรื่องความสามารถด้านการรบของยานเลยนะครับ เพราะมันไม่มีความจำเป็นต้องพูดถึง มันเป็นยานขุดแร่จะเอาไปยิงอะไรกับใครทำไม คือถ้าจะพูดว่าเอาไว้ป้องกันตัวเวลาโดนดักปล้น บอกตามตรงนะครับ อย่าไปสนใจเลยครับ เสียเวลาชีวิตเปล่าๆ ปล่อยตายไปแล้วเรียกยานใหม่ไวกว่าเยอะครับ แต่ว่าเรื่องความคล่องตัวและ feeling ในการบินอันนี้ไม่พูดไม่ได้ครับ ต้องบอกเลยว่า Golem เป็นยานที่ขับได้คล่องตัวมากที่สุดลำหนึ่งในเกม อัตราเร่งดีแม้ top speed และ boost speed จะต่ำ หันเลี้ยวได้ไวมาก และการเบรกก็ทำได้ดีอย่างน่าเหลือเชื่อ ชนิดที่ยาน fighter เทียบไม่ติดเลย ในเรื่องของสเปคการขุดแร่ ตัวยานมาพร้อมกับหัวขุดขนาดไซส์หนึ่ง โดยหัวขุดที่มากับยานเป็นรุ่นพิเศษเฉพาะสำหรับยานโกเลม และเราก็ไม่สามารถเปลี่ยนหัวขุดได้ครับ แต่หัวขุดมันก็มาพร้อมกับสล็อตใส่โมดูลสองสล็อต ความแรงของหัวขุดเรียกได้ว่าแรงที่สุดของหัวขุดไซส์หนึ่ง เท่ากับหัว Helix วันเลย มีค่าโบนัสเพิ่มขนาดหลอดเขียวเวลาขุด แต่โบนัสอื่นๆติดลบทั้งกระดาน เพิ่มค่า Resistance ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความไม่เสถียร สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ rate การขึ้นของหลอดเขียวลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึงสเปคมันจะดูติดตัวแดงเยอะ แต่สำหรับการใช้งานจริง ต้องบอกเลยครับว่ามันสามารถใช้งานได้อย่างยอดเยี่ยมไม่มีปัญหาเลย ด้วยพลังเลเซอร์เท่านี้ ถ้าเราจัดโมดูลมาได้ดีพอ แล้วใช้งานร่วมกับ Mining Gadget เราสามารถใช้ขุดแร่มวลสูงถึง สองหมื่นห้าพัน ได้เลยทีเดียวครับ แต่ก็ไม่ได้นำให้ดันสุดไปขนาดนั้นเท่าไหร่ เพราะว่ามันขุดยาก แล้วก็ปกติพวกก้อนใหญ่ขนาดนั้นถ้าเราไปลำเดียว เราไม่สามารถเก็บแร่มาได้หมดอยู่แล้ว เลยไม่ค่อยมีความจำเป็นที่จะต้องพยายามขุดแร่ก้อนใหญ่ขนาดนั้นเท่าไหร่สำหรับการขุดคนเดียว ในช่วงที่ผมไปทดสอบยานโกเลม การขุดแร่ในดาวประจำของผมมันบั๊กครับ ทำให้ผมไม่สามารถเก็บข้อมูลการขุดแร่ในดาวได้เลย ซึ่งโดยปกติแล้วการขุดแร่ในดาวมันจะขุดยากกว่าในอวกาศ เพราะเรามักจะเจอแต่แร่ก้อนใหญ่ๆ resistance สูงๆ หรือไม่ก็เจอเป็นคลัสเตอร์ที่เยอะเกินกว่าจะขุดแล้วเก็บมาได้หมด มันเลยไม่น่าเอายานเล็กไปขุดสักเท่าไหร่นัก ทำให้ผมแนะนำว่ายานโกเลมเอาไปขุดแร่ในอวกาศจะเหมาะกว่าครับ แล้วก็ถ้าเราเอาไปขุดในดาว ถ้าเกิดว่าเราต้องเปลี่ยน mining module ขึ้นมา มันก็จะวุ่นวายประมาณหนึ่งเลยครับ คือปกติแล้วหัวขุดมันจะถูกพับเก็บอยู่ที่ด้านบนตัวยาน แล้วก็ไม่มีวิธีปีนขึ้นไปหาหัวขุดเลย ทำให้ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะเปลี่ยน mining module เราจะต้องถอดถังแร่ออกก่อนถึงจะสามารถเข้าถึงหัวขุดได้ และนอกจากนี้เราก็ไม่สามารถลุกออกจากที่นั่งคนขับไปพร้อมกับการเปิดหัวขุดแร่ทิ้งเอาไว้ได้ด้วยครับ พอเราลุกออกจากที่นั่ง หัวขุดมันจะพับเก็บตัวเองโดยอัตโนมัติ และจะไม่มีทางกางออกมาจนกว่าเราจะกลับเข้าไปในห้องคนขับครับ มันทำให้การเปลี่ยน mining module ในดาวทำได้ไม่สะดวกเอาซะเลยครับ ถ้าตัดวิธีการกลับไปเปลี่ยนที่ hangar ทิ้งไป ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยน mining module หน้างาน วิธีที่ดีที่สุดก็คือออกอวกาศแล้ว อี วี เอ ออกไปเปลี่ยนครับ เป็นอีกเหตุผลที่ทำให้ผมคิดว่ายานโกเลมเหมาะออกไปขุดนอกอวกาศมากกว่า อ๋อ แต่ว่าต้องเตือนเอาไว้ตัวโตๆก่อนเลยนะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าผมเป็นคนเดียวหรือเปล่า แต่ตอนที่ อี วี เอ ออกนอกอวกาศในตอนนี้ผมไม่สามารถใช้ Tractor Beam ได้ ทำให้ต่อให้อยู่นอกอวกาศ ไอ้ Mining Module เราก็ไม่สามารถเปลี่ยนได้อยู่ดีครับ ก็ต้องไปกลับไปเปลี่ยนที่ Hangar เหมือนเดิม ในช่วงที่ผมทดสอบ ผมเอายานโกเลมไปขุดที่วงแหวนดาวเยลาที่ระบบดาวครูเซเดอร์เป็นหลักครับ เราสามารถหาพวกแร่ tier หนึ่งที่นี่ได้ไม่ยาก โดยเฉพาะแร่ทอง แล้วก็ขนาดก้อนแร่กับค่า Resistance ของก้อนแร่แต่ละก้อนส่วนใหญ่มันก็ไม่ได้สูงลิบจนขุดยาก ไอ้พวกก้อนใหญ่จริงๆมันก็มี แต่จากที่ผมเล่นมาปกติเจออะไร เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถขุดได้หมด สำหรับสถานที่อื่นๆในอวกาศบอกตามตรงครับว่าผมไม่ได้ไปลองเลย เพราะผมใช้ชีวิตอยู่ที่ระบบดาวครูเซเดอร์เป็นหลัก ดาวเยลามันไปกลับง่าย แร่ tier หนึ่งก็หาได้ง่าย ผมก็เลยไปอยู่ที่เดียวครับ สำหรับ loadout ในการขุด เอาอันที่ง่ายที่สุดก่อนก็คือ Mining Gadget Mining Gadget ที่ผมพกไปด้วยเสมอ คือ Sabia เอาไว้ใช้ช่วยลด Resistance ของก้อนแร่ ส่วน Mining Module ถ้ากะจะเน้นเจาะได้ทุกอย่างที่ขวางหน้า แบบไม่ต้องคิดอะไรมาก ก็สามารถใส่โมดูล Active Surge สอง อันไปเลยก็ได้ครับ แต่อันนี้ผมไม่แนะนำเท่าไหร่เพราะมันเล่นยาก แล้วก็ต้องใช้ความชำนาญสูง แต่ถ้าอยากจะทำก็ไม่ผิดครับ มีผู้เล่นสายขุดแร่ไม่น้อยที่ใส่โมดูล Surge สอง อันเป็นปกติครับ แล้วถ้าจะเล่นสายสมดุล แต่ก็อยากจะเผื่อเจอแร่ก้อนขุดยากๆ เราก็สามารถใส่โมดูล Surge หนึ่งอัน แล้วก็ใส่โมดูล Passive ซี ทรี อีกอันก็ได้ครับ โมดูล ซี ทรี จะช่วยเพิ่มพลังให้กับเลเซอร์ของเรา แล้วถ้าสมมติว่ารำคาญที่จะต้องมาคอยเติมโมดูล Active ที่ใช้แล้วหมดไป เราจะใส่โมดูล ซี ทรี สอง อันเลยก็ได้เหมือนกันครับ loadout ที่ผมใช้และที่ผมแนะนำส่วนมากจะมีแต่จำพวกเพิ่มความแรงลด Resistance อะไรพวกนี้ เพราะว่าผมรำคาญเวลาเจอแร่ดีแต่พลังการขุดมันไม่พอ ถ้าใครเป็นสายอื่นอะไรยังไงก็สามารถทดลองเพิ่มเติมกันได้ครับ ทีนี้เรามาดูที่ข้อสรุปของยานโกเลมกันครับ ในเรื่องของการขุดแร่ว่ามันสามารถใช้งานได้จริงแค่ไหน บอกตามตรงเลยครับ ยานมันสามารถใช้งานได้จริง และใช้งานได้ดีด้วย ด้วยสเปคทุกอย่างของมัน มันทำให้สำหรับผมยาน Prospector แทบจะตกงานเลยครับ Prospector มันมีข้อดีมากกว่าที่สามารถปรับแต่งหัวขุดได้หลากหลาย แล้วก็สามารถเปลี่ยนถังแร่เพิ่มความจุได้ แต่ด้วยความที่โกเลมมันเป็นยานระดับ Starter ราคาตอนที่มันปล่อยให้ซื้อในเกมดูแล้วมันน่าจะถูกกว่า Prospector เป็นล้านเลยครับ แถมในเรื่องของความคล่องตัวและ feeling ในการขับ โกเลมนี่กินขาดครับ Prospector มันอืดอาดมาก สำหรับคนที่กะมาขุดแร่แบบเป็นอาชีพเสริม โดยประสิทธิภาพของโกเลมในตอนนี้ต้องบอกเลยครับว่ามันคุ้มสุดๆ ขุดเต็มลำวันละรอบไปถลุงดองคลังไว้แล้วค่อยขนไปขายทีเดียวเป็นรายได้เสริมได้ชิวๆครับ หรือถ้าเราจะเล่นเป็นสายขุดแร่แท้ๆ มันก็สามารถใช้ได้ดีเลยสำหรับการเล่นคนเดียว ในตอนที่ผมไปทดสอบ โดยเฉลี่ยแล้วผมขุดเต็มลำรอบหนึ่งเอาไปถลุงจะได้ยอดรวมประมาณ เจ็ดหมื่น เอ ยู อี ซี โดยเน้นขุดแร่ทองเป็นหลัก มันฟังอาจจะดูน้อยนะครับ เจ็ดหมื่น เอ ยู อี ซี แต่เวลาผมไปขุด ผมก็ไม่ได้ปราณีตในการดูดแร่มากครับ หมายถึงผมไม่ได้โฟกัสไปที่การเอาแร่ tier หนึ่งแบบเต็มลำทุกรอบ ถ้าประณีตหน่อยขอแค่ได้แร่ tier หนึ่ง ยี่สิบ เอส ซี ยู ต่อรอบ ถลุงเสร็จก็ได้ยอดต่อรอบไม่ต่ำกว่าแสนห้าแล้วครับ ถ้าคำนวณกำไรต่อชั่วโมงโดยไม่นับเวลาในการถลุงกับการขนไปขาย โกเลมน่าจะเป็นยาน starter ที่ใช้ความสามารถเฉพาะตัวทำเงินได้มากและง่ายที่สุดลำหนึ่ง เราไม่จำเป็นต้องไปเสี่ยงชีวิตยิงยานลงบังเกอร์ เพราะไม่ใช่ทุกคนจะเป็นผู้เล่นสายต่อสู้ที่พร้อมรบตลอดเวลาสักหน่อยครับ แต่ทีนี้ถ้ามาว่ากันที่ความเป็นยาน starter ของโกเลม โกเลมมันน่าสนใจไหม อันนี้ต้องบอกตามตรงว่าไม่ครับ อย่างที่ผมเคยพูดไปในคลิปมัดรวมรีวิวยาน Starter ยาน Starter ที่ดีมันควรจะเป็นยานที่สามารถพาผู้เล่นไปสัมผัสกับเกมการเล่นที่หลากหลาย ให้ผู้เล่นได้ค้นหาตัวเอง แต่ Golem มันเป็นยานเฉพาะทางเกินไปครับ เหมาะกับเอาไปทำกิจกรรมแค่อย่างเดียวคือการขุดแร่ การเอามันไปทำกิจกรรมอื่นๆ เรียกว่ามันฝืนครับ หรือไม่มันก็มีตัวเลือกอื่นๆที่ดีกว่ามากๆ เพราะงั้นแล้วสำหรับผู้เล่นใหม่ Golem ไม่ใช่ตัวเลือกยาน Starter ที่ดีครับ ไม่จำเป็นต้องพูดถึงเรื่องความคุ้มค่าในเรื่องราคาเลย มันไม่ใช่ยาน Starter ที่เหมาะกับผู้เล่นใหม่ที่เข้าสู่เกมครั้งแรกครับ โดยสรุปแล้ว Golem มันเป็นยานที่ดีมาก ประสิทธิภาพตามสายของมันเพียงพอต่อการใช้งาน ราคานอกเกมก็ไม่ได้สูงมาก เอ่อ ตามมาตรฐานของ Star Citizen นะครับ แต่เชื่อได้ว่าราคาในเกมมันจะคุ้มกว่ายานขุดแร่รุ่นพี่อย่าง Prospector ที่ความสามารถพื้นฐานพอๆกันอย่างแน่นอนครับ แต่ในแง่ของยาน Starter หรือเป็นยานลำแรก Golem มันไม่เหมาะเอาซะเลยครับ มันมีความเฉพาะทาง สิ่งอำนวยความสะดวกและความหลากหลายในแง่เกมการเล่นมันก็จำกัดเกินไป มันเหมาะสำหรับคนที่มียานอื่นอยู่แล้ว แล้วต้องการจะเล่น gameplay ขุดแร่เพิ่มเติมมากกว่าครับ สำหรับคนที่สนใจ ค่าตัว Golem ในตอนนี้อยู่ที่ หกสิบ เหรียญในแบบ Stand Alone และ เจ็ดสิบห้า เหรียญในแบบ Starter Pack ครับ ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ครับสำหรับยาน Drake Golem สำหรับใครที่ชอบเนื้อหาในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ สนใจติดตามเนื้อหาเกม Star Citizen ต่อก็อย่าลืมกด Subscribe และถ้าอยากจะรับข่าวสาร Star Citizen กันแบบเท่าทันเหตุการณ์หรือจะมาเล่นหรือมาพูดคุยด้วยกัน ก็ขอเชิญที่ห้อง Discord IDS ของผมกับเพื่อนๆครับ สำหรับวันนี้ผม Nanoart ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อน สวัสดีครับ